ยืน center
พูดได้กี่ประโยคลูก
ไหม พูดได้กี่ประโยคพี่กันไป
7
จริงเหรออ่ะพูดมาเลย
อ่ะขอให้เจ็ด
เริ่ม
你好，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 你好。
แป๊บนึงนะนี่ยังไม่ต้องถึงประโยคเลยเฟิร์ส
เออมันไม่ใช่ประโยค อย่างนั้นไป
我爱你
วายบอกใคร
บอกตัวเองครับ
ไม่ดีไว้ดีบอก อ่ะเริ่มมาค่ะเริ่มค่ะอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ยวันนี้มาเต็มยศเหมือนกันนะคุณ
โอ้
เต็มยศมาก
อืม
对
ตุยตุยคือตอนแรกที่เห็น
对
costume ก็คือตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะจัดเต็มขนาดนี้แต่พอมา
嗯对
fitting วันนี้ก็ โอ้โหหนัก ปวดไหล่
จริงเมื่อกี้ผมแอบไปปลดมาแล้วตอนแรกแน่นตอนแรกเข้าแบบเป็นเข้ารูปละ
อ่า
ตอนนี้ไม่เข้าแล้ว
อ๋อ
เพราะ
เพราะว่า
พอไปแอบปลดมามึงไม่ตอนนี้แอบปลดมานิดนึง
แน่น ผมกินน้ำเยอะแล้วมันรัด
จริงเหรอเฟิร์ส
ไม่ชุดมันรัดชุดมันรัด
แล้วพอมันเป็นไงได้แบบได้แต่งชุดแบบนี้เพราะปกติไม่น่าจะเห็นได้ใส่
แต่งแบบนี้ผมพูดจีนได้เลยครับปกติผมจะพูดไม่ค่อยเก่งแบบภาษาจีนผมไม่ค่อยถนัดแต่ว่าพอนี้ปุ๊บคล่อง
อ่า
เอาเลยอ่ะจัดมา
โอ้你好
เออ
谢谢
เออ
我爱你
อวยพรชื่อชินเนี่ย
新年快乐恭喜发财
เออ
เอาพี่ต้นแปล เปิดแปลสิ
ให้ผมแปลด้วย
เออ เรามากันสองคน
สวัสดีครับ ขอบคุณ รักทุกคนนะครับ
ไม่ใช่รักทุกคน
เอาละอ่ะ
แล้วก็อวยพร
อ่ะ
อวยพร
คือวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะเขาบอกว่าพี่เติ้ลกับพี่เฟิร์สแต่งตัวเป็นอะไร
เป็นอะไรครับ
เป็นเทพ
อ๋อเป็นเทพ
อ๋อ
เป็นเทพเป็นเทพเพราะเมื่อกี้เรามีตอนที่เราโชว์เรามีลอยด้วย เรามีการลอยด้วย ก็เลยแบบอ่ะเป็นเทพ
เป็นไงชอบไหมชุดแบบนี้
ชอบนะฮะ คือปกติเวลาไปอีเวนต์ก็จะไม่ค่อยได้แบบว่า
คือปกติเหรอ
ฮะหมายถึงว่าเวลาปกติไม่ค่อยได้แต่ง
เออ
อันนี้ก็ได้มีโอกาสได้แบบแต่งแบบเต็มยศเลย ก็รู้สึกว่าดูมีพลังดูเราดูแบบว่ายิ่งใหญ่ขึ้นมาทันทีทันใด
อืม อืม อืม
มีไหมพอใส่ชุดแบบนี้แล้วเฟิร์สแบบอยากมีท่าไหมว่าแบบ
เมื่อกี้เขาท่าเยอะ
โอ้โหถ้าเยอะก็ได้เยอะ
ไหนดูดิไหนดูดิพี่มาไม่ทันอ่ะพี่มาไม่ทันอ่ะดู
เออ
มาให้เต็มนะมาให้เต็มนะ
เออ เออ เฟิร์ส
ประมาณนี้
อันนี้ซ้อมนานไหมคะท่าซ้อมนาน
ก็ประมาณ8ครับ
ซ้อมนานไหม 8 วัน
8 นาที
เฮ้ย
ไม่มันซ้อมเมื่อคืน
มา blocking เมื่อคืนก็แบบ
แบบห่อเหินด้วย
มีห่อเหินด้วย
มี
จริงๆเราเหาะยิ่งกว่านี้แต่ว่าเรา แอบกลัวความสูงนิดนึงเราก็เลยเป็น
ใช่มันจะสูงแต่ว่า
เราก็เหาะเป็นประมาณนี้
เราก็เป็น feel นี้ไป
ครับ
แต่ว่าโชว์เมื่อกี้ก็คือไม่ธรรมดา
โอ้ย
ครับผม
แต่ว่าเห็นเมื่อกี้มีแบบกายกรรมที่เขาโชว์กันด้วยเป็นไงบ้างคะอยาอยากเล่นไหม
อ่า โอ้ยจริงๆอยากเล่นไหมจริงๆตั้งคิดว่าตั้งพอทำได้อยู่ตอนเมื่อกี้ตอนที่เขายกไปข้างหลังอ่ะ
อืม อืม
ก็อย่าบอกเขาแล้วว่าเอ้ยเดี๋ยวผมขอต่อยืมต่อได้ไหม
แต่ต้องพูดภาษาจีนนะพี่เขาเป็นของแจง เป็นของแจง
<laughs>
เออ
เออแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะให้พี่เขาโชว์ดีกว่า
เออก็สื่อสารไม่ชวนน้องไปแปลให้อ่ะ
เดี๋ยวกลัว อ๋อลืมไปไงลืมไปไง
แต่ผมได้ภาษาจีนเยอะ
ได้แปลไปเลย
เออ
ทั้งว่าครั้ง
<laughs> เออทำดี
อะไร
เอากลับมา มีเพลงมาแบบว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยเป็น
อ่
ครับผม
ไงบ้างคะทำไมเลือกเพลงนี้มา
า
Something Machine ก็จริงๆมันเป็นเพลงที่น้องเคยร้องเราก็รู้สึกว่าเออเราชอบเพลงนี้เหมือนกันแบบเราก็วันนี้มันเป็นโอกาสที่เรารู้สึกว่าเออเหมาะกับการร้องเพลงนี้พอดีแล้วก็เลยแบบอยากมาร้องเพลงนี้กับเขา
อ่า
จริงแต่ว่าวันนี้แบบพี่เติ้ลเก่งมากเพราะว่าเพลงเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ยากมากไม่ว่าจะแบบทั้งเนื้อเพลงมันแบบลิ้นมันพันแล้วก็แบบจังหวะหายใจอะไรเงี้ยมันแทบไม่มีเลย
ที่คอรัสทั้งเพลงคอรัสทั้งเพลงเลย
มีท่อนเดียวอยู่นะ
ก็มีอยู่แต่ว่าแบบเราชอบแบบเสียงน้องร้องเพลงนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากแบบอยากร้องเพลงนี้ด้วยอยากคอรัสด้วย
คือซ้ำมา
อันนี้ซ้อมกันนานไหมคะ
ประมาณเท่าไหร่
หนึ่งวัน
เบอร์ เราซ้อมอยู่คนเดียวไง
เก่งไงเออ
อ่าไม่เขาเป๊ะอยู่แล้วหมายถึงว่าเขาเออแต่เราก็แบบอาจจะใช้เวลานิดนึง
เป็นอยู่แล้วไง
อ่าฮะก็เรียกว่าเป็นแบบความพิเศษ
ใช่มอบให้แบบทุกคนในวัน
จริงตั้งใจมากเลยนะ
อืม
เก่งนะเนี่ย
แต่ว่าความเป็นแบบคู่รักนักร้องของเราเนี่ยปีใหม่ก็คือได้ไปเท่าไหร่คะ
อะไรฮะปีใหม่
ปีใหม่ได้
อ๋อ
อุ้ยปี
ไปเท่าไหร่
ได้ทิป
ใหม่
คะเห็นแบบโอ้โหทิปเยอะมาก
ไงบนเวที เมื่อคืนป่ะ
อุ้ย น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณ2,220 บาท
เออ
ไม่ใช่ 20
อุ้ย
อันนี้หารยังหาร
ได้เท่ากันเลยอ่ะ
สองคนยัง
ยังไม่หารเอ้ยหารแล้วหารแล้วครับเพราะได้เท่ากันได้เท่ากันได้
อ่
แต่เดี๋ยวพี่เติ้ลเหลื
เท่า
า
อน้อยลงแล้วเพราะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น4,440
ทำไม
บาท
ได้ไหม
ก็คือเอาไปหมดเลย
ได้ไหมได้ไหม
ให้ได้2,000ให้ได้อยู่แล้ว
อ้าว
แต่วันพี่ใช้หมดแล้วไงมันก็เลยให้ไม่ได้
ใช้หมดแล้วด้วย
ไอ้เร็วจัง
ใช้หมดแล้วพี่กินข้าว
เออก็เรียกว่าคือคืนนั้นก็คือแบบว่าทิปกันยาวไปเลย
โอ้โห
ใช่สนุกสนุกมาก
สนุกมาก
เป็นแบบว่าเลี้ยงปีใหม่ของดูมันดี
แต่ว่าวันนี้คือต้มหูเฟิร์สนี่เป็นต้มหูที่ไอ้ต่างหูของเฟิร์สอะค่ะ
ไม่ใช่นั้นอีกคู่หนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่งอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอัน
ไม่ใช่ด้วย
นะอันนี้เป็นของพี่แฟนคลับซื้อให้
หนึ่งอันหนึ่ง
อ่
ครับผม
อ่าอันนี้เป็น
า เมื่อไหร่จะใส่ออกงานคะ
อันนั้นเหรอฮะจริงๆใส่มาแล้วนะเอ๊ะวันนั้นเราได้ออกงานไหมนะ
หรอ ไม่ครับวัน
หรือใส่ถ่ายงานอะไรสักอย่างหนึ่ง
นั้นหลัง ไม่ได้ใช่เหมือนกันจำไม่ได้
แต่ใส่ไปเดินนี่ไง
อ่า
เดินเกษตรแฟร์ป่ะใช่ไหม
อ่าใช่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 
อ๋อก็คือมีใส่ให้แบบว่าพี่เติ้ลเห็นแล้ว
ใส่แล้วก็ใส่วันนั้นเลย
แต่วันจริงๆซื้อแล้วใส่เลย
แล้วใส่เลย
ซื้อแล้วใส่เลย
ใช่แต่ว่ามันแบบแอบใส่แบบนานๆยากเพราะว่ามันหนักนิดนึงใช่ใช่
ใช่แต่เต้นก็เพิ่งเต้นก็ทำหายแล้วก็เพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อกี้นี้เพิ่งแม่เมื่อกี้ให้
อ่าฮะ
พี่นัดพี่บ๊อบไปซื้อมา
อ่า
พันเดียว
ก็แพงนะก็ไม่พันเดียวนะ
เอา
อ่าฮะอ่าไปซื้อหรือว่าไปเดินดูแบบของขวัญวาเลนไท อะไรหรือเปล่าหรือยังไง
อาจจะเป็นเงินสักแบบว่า
3 ล้าน
300ไม่ได้เหรอ
ก็เอาอ่ะ เอาหมดอ่ะ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าช่วงนี้น้องชอบอะไรเดี๋ยวหามาให้แต่จริงๆก็พอมีในใจแหละ พอมีในใจ
เราเล็งไว้แล้วเล็งไว้แล้ว
เล็งๆไว้แล้วเล็งๆไว้แล้ว
อ่ะเราพูดลองพูดมา
เล็งไว้แล้ว
ไม่พูดพี่พูดไม่ได้
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่พูดแต่ว่ามีเล็งๆไว้แล้ว
อ่า
แต่คิดว่าถูกใจน้องแน่นอน
เห็นว่าถูกใจ
ผมไม่ชอบ
พี่ไม่ได้ซื้อ
<laughs>
<laughs> ครับผม
แล้วของเฟิร์สล่ะคะเฟิร์สเตรียมไหม
จริงๆก็แอบมีในใจเหมือนกันแต่ผมไม่ซื้อครับ
เอ้า
อันนี้จะแสดงว่าไปดูไว้แล้ว
ยังไม่ได้ไปดูแต่ว่าคิดไว้ละกันครับผม
อ่าคิดไว้
ก็เรียกว่าเดี๋ยววันวาเลนไทน์ก็มีความพิเศษแน่นอน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีอ่ะ
แล้ว แล้วตรุษจีนล่ะตรุษจีนต้องมีแบบอ่างเปาอะไรไหม
มีไหมกระเป๋าให้พี่
พี่เติ้ลมีไหมให้น้องอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะ
เอางี้ ผมแอบซ่อนไว้พอดี
โอ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่
ไม่อยากเปาเหรอ
เอาเท่าไหร่อ่ะ
เตรียม
เท่าไหร่ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้
โอเค
อันนี้คืออะไรก่อนอ่ะอันนี้คืออะไร
เออเดี๋ยวนี้ไม่เขินแล้วไง
มา
ไม่ชินแล้วไง ผมเล่นบ่อยแล้วไง
ไม่ใช
ไม่ชอบ่แล้ว
ชอบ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 พี่เอาหมด
เออ
ไม่พี่อยากรู้ความหมายอ่ะเฟิร์สพี่ไม่รู้อ่ะความหมายคืออะไรอ่ะ
เออถ้า
เออความหมายคืออะไรพี่ก็ไม่รู้
ที่เขาไม่เกิดเขาไม่รู้หรือเปล่า
ให้ไง
ไอ
ก็บอกว่าจีบได้จีบได้
อ๋อ
จีบได้ค่ะ
หมายถึงว่าให้พี่ต้นจีบอีกเหรอให้พี่ต้นจีบอีกได้
<laughs>
จีบได้ค่ะ ไม่ใช่พี่เติ้ลนะไม่ใช่แค่พี่เติ้ลยังจีบแล้วผมได้หมดทุกคน
ไม่แต่เมื่อกี้ถ้าบอกว่าจะยื่นมาก็แบบให้เขาไง
อืม
ก็ให้ใจไงเนี่ยเอาไหมล่ะ
ไงใจ
เฮ้ยไม่ต้องจีบแล้วแล้วให้ใจเลยเหรอ
เขาให้ใจแล้วว่า
ให้นิดเดียว
เฮ้ย
แล้วเมื่อไหร่ให้เต็ม
อ้าวไม่รู้ให้เอง
ก็ต้องดูก่อนต้องดู
ไม่รู้ดูอะไร
ต้องดูอ่ะ
เอาวาเลนไทน์จะอยู่กันสองคนหรือว่ามีเรนนี่ด้วย
อุ้ยเรนนี่ไปไหนนะวาเลนไทน์นะ
เรนนี่ไปสวิต
ทิ้งเราเหรอ
พี่ชิงไปก่อนเลยชิงบอกว่าใช่
ทิ้งไว้ก่อนเหรอ อ๋อชีไปเรียนไอ้นี่ summer
ใช่ชีไปเรียนภาษาด้วย
อ่า
ไปเรียนสวิตเขาสอนประมาณ7ภาษา
ส่วนใหญ่เขาใช้ฝรั่งเศส
อ่ะ
บองชู
เอางี้วาเลนไทน์จะสอนให้เรนนี่พูดคำว่าอะไรคะ
อ๋อ我爱我爱你
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์พูดภาษาจีนเลย
เป็น มันใกล้ตัวจริงไงเป็นเอามารวมกันเป็น
อ๋อใกล้ๆกัน
我爱你
อ่ะพี่เติ้ลเหรอคะ
สอนอาจจะไม่สอนเป็นภาษาแต่เดี๋ยวต้นจะสอนแคลคูลัสแทน
โอเค
ใช่
วาเลนไทน์เนาะ
ก็จะสอนเป็นแคลคูลัสกับฟิสิกส์หนึ่งแทน
ผม อันเนี้ยผมสอนเป็นนี่เป็นเคมี
ได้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  อืมเราเก่งภาษาเราสอนภาษาไปก็ได้เดี๋ยววิชาการ
มาแต่ คิดเลขผมก็เก่ง เพราะแบบตอนเด็กครูแบบสอนแบบให้คิดเลขในใจอย่างเดียวก็เลยแบบคิดนอกใจใครไม่เป็น
<laughs> ไม่ยอมให้ด้วย
โอ้ยวาเลนไทน์พี่อยากได้แบบ มุกแบบ
เออ
เออมุกจีบจากเฟิร์สหน่อยอ่ะ
โอ้โห
มุกจีบมุกจีบ
ยากแล้วทีนี้ มีไหมพี่เติ้ลมีไหมล่ะ
ไม่มีพี่เป็นคนจีบคนไม่ค่อยเป็น
ผมก็จีบไม่เป็น
อ่ะอย่างนี้ละกัน
เอาจริง
พี่เติ้ลอยากให้เฟิร์สพูดว่าอะไรวันวาเลนไทน์อ่ะขอสักหนึ่งประโยค
อยากพูดว่าอะไร
เดี๋ยวน้องจะได้หมดพูดวันวาเลนไทน์พูดเลย
ผม มีของมาให้ครับนี่
ๆฮะ อะไรอ่ะ
เข้าตัวมาก
บังคับเหรอ
ฮะ
feel บังคับเหรอ
ไม่ได้มีบังคับอยากได้ยิน
เออ อันนี้เดินพูดไหนเขาสอนแล้วพูดตามหน่อย
ไอ้ผมต้องพูดตามนะ
ได้พูดตามพูดตามเรา
แต่ของยังไม่มีนะเอาพูดเฉยๆนะ
โอเคไม่เป็นไร พูดเฉยๆ
ผม มีของมาให้ครับ
อย่างนี้อย่างนี้
เอาตามเฟิร์สเราเฟิร์สอยากให้พี่เติ้ลพูดอะไร
พี่ มีอั่งเปามาให้จ้ะ
วาเลนไทน์ลูก
วาเลนไทน์นะ
อ๋อวาเลนไทน์ไม่เป็นไรเราอั่งเปาเราให้วันไหนก็ได้
อืม
พี่มีของขวัญสุดพิเศษมาให้อ่ะอย่างงี้พี่มีของขวัญสุดพิเศษมาให้ครับ
พี่มีของขวัญสุดพิเศษมาให้ครับ
เสียงยังไม่ได้ต้องหวานกว่านี้
บังคับจะด้วย
เขาเร็วเติ้ลสู้เขาลูก
พี่มีของขวัญพิเศษมาให้ครับ
เร็วพี่เหลือ1 นาทีเร็ว
ไม่พูดแล้วพูดแล้ว
โอเคครับ
ได้ไหม
พอดีเลยไหนอ่ะ
ไม่เดี๋ยวรอก่อนสิยังไม่ถึงวัน
อ๋อซ้อม โอเค
อืม
อ่ะฝากให้แฟนติดตามเราหน่อยค่ะ
ครับผม
ติดตามอะไรนะ
ติดตามเราสองคน
ผลงานต่างๆ
ติดตามเราสองคน
อ๋อครับผมก็สามารถติดตามพวกเราสองคน
จะเดบิวต์แล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
ครับผมก็ใกล้แล้วฮะพวกเราสองคนก็ฝากด้วยครับผมเติ้ลเฟิร์สวันอะไรนะฮะ
อะไรมาก่อน special EP หรือว่าเพลงมาก่อน
เติ้ลเดบิวต์
โหอันนี้ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน ผมจริงผมก็ ไม่ชัวร์เลยจริงๆแต่ว่ารู้แค่ว่ามันมีแผนแต่ว่ามันยังไม่
อะไร
รู้ว่ามันอะไรจะมาก่อนแต่จริงๆเขมจิราเนี่ยพอรู้คร่าวๆ
พูดเลยลูก
แต่ว่าไม่ผมพูดไม่ได้แต่พี่เติ้ลอาจจะพูดได้ไปพี่เติ้ล
ไม่จริงๆเราคิดว่าทุกคนน่าจะแบบเซอร์ไพรส์ในหลายๆอย่างที่ในไทม์ไลน์ ก็ใช่
<laughs> เอาสบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ไม่แต่ว่าอันที่พูดได้ก็จะเป็นเข็มยางรอด
เดือนไหน
Special EP แหละที่แบบทุกคนก็รออยู่แล้วก็จะ ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละทุกคนก็จะได้แบบอีกไม่นานครับผม
แล้วหลังเขมจิราเป็นอะไรต่อ
เป็นยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์แต่มีอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเดี๋ยว
เพราะว่าแต่จริงๆเดือนหน้านี่มีประกาศไปแล้ว DMD World ไง in Japan
เวอร์ in Japan in Japan
ใช่เราลืมฝากเลยครับผมก็ฝาก
อืม
DMD World in Japan ด้วยครับผมไม่แน่ใจว่าขายบัตร
ครับผม
หมดหรือยัง
ไม่แน่ใจครับ I'm not sure
Not sure แต่ว่าบอกเลยว่า ไปทั้งค่ายวุ่นวายแน่นอน
วุ่นวายแน่นอน
นะครับผมฝากด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ครับ